6 ข้อต้องรู้ก่อนเปิดบัญชีเงินฝาก 1. รู้ว่าฝากเพื่ออะไร เช่น ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เผื่อฉุกเฉิน ซื้อบ้าน ต้องการผลตอบแทนสูง 2. รู้ว่าต้องใช้เงินเมื่อไหร่ เช่น ใช้ในทันทีเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน อีก 2 ปีข้างหน้าจะซื้อบ้านเพื่อเลือกประเภทบัญชีเงินฝากให้ตอบโจทย์ 3. รู้คำตอบข้อ 1 และ 2 แล้ว เลือกประเภทบัญชี เช่น ออมทรัพย์ประจำปลอดภาษี ถ้าเราจะฝากเพื่อฉุกเฉิน เราก็จะต้องฝากออมทรัพย์ธรรมดานะคะ แต่ถ้าเราอยากได้ผลตอบแทนสูงก็อาจจะเป็นเรื่องของการปลอดภาษี 4. รู้และเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ย เราต้องรู้นะคะว่าอัตราดอกเบี้ยของฝากประจำเท่าไหร่ ปลอดภาษีเท่าไหร่ เราได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ 5. รู้เงื่อนไขต่างๆ เช่น จำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำ ผลิตภัณฑ์อื่นที่ต้องซื้อ ใช้ควบคู่กับการเปิดบัญชี เปิดบัญชีประจำ ดอกเบี้ยมีขั้นต่ำนะคะ หรือบางบัญชีที่เปิดบัญชีขั้นต่ำ 5,000 บาท หรือถ้าฝากประจำปลอดภาษี อาจจะต้องฝากประจำทุกเดือน เดือนละขั้นต่ำ 1,000 บาท 2,000 บาท บางที่ต้องฝากเดือนละ 10,000 บาท เป็นขั้นต่ำ แล้วแต่ที่นะคะ ต้องดูเงื่อนไขต่างๆให้ดีนะคะ 6. รู้ช่องทางและความสะดวกในการใช้บริการ เช่น สาขาเนี้ยใกล้บ้านเราไหม มีบริการโมบายแบงกิ้งหรือเปล่า เมื่อทราบข้อควรรู้ก่อนเปิดบัญชีเงินฝาก แล้วก็ถึงเวลาค้นหาเงินฝากที่ตรงใจได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้ประเภทไหนแบบไหนออมทรัพย์ ออมทรัพย์เผื่อเรียก เผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉิน หรือออมทรัพย์เพื่อดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ฝากประจำ 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี ปลอดภาษี 2 ปี มาฝากเงินกันนะคะ เก็บเงินกันนะคะ มาสร้างนิสัยในเรื่องของการเก็บเงินออมเงินกันค่ะ ช่องโค้ชเอสอนการเงินการเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money